ฮัลโหลเพื่อน เออเออเออเดี๋ยววันนี้ไปนอนบ้านแกนะ เดี๋ยวพาแฟนไปด้วย เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน จอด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  ถึงแล้ว ลงมาค่ะ
โอ้ ทำไมเดิ่นกว้างขนาดนี้
อ้าว เพื่อนมาแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา
ไป
โอ้ นี่กกอะไร
อ๋อ กกลำพึง อ๋อ ไม่ใช่ ต้นลำพึง
โอ้ มีหมาหยุยด้วย
เอ้า เพื่อนเธอมาแล้วเหรอ แต่ที่นอนนี่เพื่อนเลยเนี่ย
อ่ะ จากที่นอนเสร็จแล้วมานั่งคุยกันก่อน แกใกล้วันที่ 1แล้ว
นั่นน่ะสิ ฉันจะได้รีบมาบ้านแกไง
ใช่ไหม เจ้าที่เจ้าทางบ้านฉันน่ะ
เด็ด
เด็ดมาก
แล้ววันนี้เราอย่าพลาด
โอเค
งั้นเดี๋ยวฉันให้แฟนฉันเข้านอนก่อนนะ
ได้ พี่มิทีนง่วงหรือยัง เข้าไปนอนก่อนได้นะ
งวดนี้ฉันจะจัดให้เต็มๆเลย
จริงไหม จริงไหม เอ้า มิทีนง่วงแล้วไปนอนก่อนได้นะคะ
แต่ผมต้องสวดมนต์ทุกวันครับ
อ๋อ ได้ค่ะ เข้าไปสวดที่ห้องได้เลย
เข้าห้อง เฮ้ย ผมลืมเอาพระมาครับ
ไหนล่ะ อันนี้ครับ
โอ้ นี่เหรอ
ครับ
อ๋อ ผมไม่มีโต๊ะวางพระครับ
อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ มีเทียนไหมครับ
อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อ มีหนังสือสวดมนต์ไหมครับ
อ๋อ นี่ค่ะ หนังสือสวดมนต์ โอ้ย แฟนแกเนาะ เด็กยังเด็กอยู่เลย ยังรู้จักสวดมนต์แก
ปล่อยให้เขาสวดมนต์กันไปก่อน มานี่ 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 เร็วๆ เร็วๆ แก ฉันมีอันนี้
ฉันก็มีอันนี้
สาธุ
พร แก ฉันถูกหวย เห็นไหมเจ้าที่บ้านฉันน่ะ งวดหน้าแกพาแฟนแกมาสวดมนต์บ้านฉันอีกนะ